เจอแล้ว กับข้าว กับข้าว
นอนครับตอนนี้ ผมนอนครับ วันนี้ ผมอ้อนพีเตอร์ครับ วันนี้ ครับ อ้อนอ้อนอ้อนครับ วันนี้นอนครับ เพิ่นอ้อน เพิ่นอ้อนอ้ายเพิ่น ลูกอยากกินชาให้ลูกกินด้วยหน่อย
ไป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 ฟังดูดีออ เสียงอีหยังอ่ะ
อ่ะเป็นตากล้องแทนยายดูลูก
เสียงอีหยัง
เป็นตากล้องแทนยายดูลูก
ไปตามดูเดี๋ยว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 นะ ไปเองกูไปเองสิไปจัดการมันได้เสียงมันบักลา
อาร์ตก็รอเถอะวะ พี่อ๋อเอ้ย มึงก็อย่าเป็นแมวเป่าย่างหางยาวๆหลาย มานี่ดูลูก ย่างติ๊กลิกติ๊กลิกติ๊กลิกไป อืม อีนั่นนอนเก่ง อ่ะจะเป็นตากล้องบ่ลูกอ่ะ ตากล้องแทนยายเด้อ อัดคลิปตัวเองเด้อ นะอีอันนั้น อืม อีนั่นเล่น ลูกจะเป็นตากล้องแทนคุณยายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายผมด้วยนะครับ ต้อย อุดรครับ แฮชแท็กไดมอนด์ดีออนะครับ สนับสนุนกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ นะครับ หัวเฮ็ดแห้งไร เอามามามาลูกมาเร็วมา ตาทำอะไรวะ
บีบหมู